เธอจะรู้หรือเปล่า จะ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 จีดาอีดาโอ จะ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 อีดาอีดาโอ อีดาอีดาโอ ครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพชรช่องสารแนซอกแซก Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้เราก็ได้มาสองกล่องเลยนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างใครที่ อดใจอยากจะรู้ว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรมีพลอยหรือมีเพชรนะครับที่ส่งมาจะไม่รู้ว่าตรวจแล้วมันจะคืออะไรก็ไปลุ้นนะครับ อ่าอันนี้กล่องนี้นะครับเป็นสบู่นะครับเป็นสบู่ เนาะ เอาไงดีจะแย่งซีนกันหรือเปล่า หืม เป่ายิงชุบ ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวานะครับให้ทายเลือกเอา
Three, two, one.
อ่ะ แล้วแล้วก็ เรื่องนี้ละกันสบู่ก่อน โอเค นะครับพอเลือกกล่องสบู่ก็มาดูกันเลย นะครับ เราก็มาดูสบู่เลย นะครับ ก็สั่งมาในราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอเค ดูโอ้โหมีอะไรบ้างนะครับนะ ก็มีของแถมนะครับที่ตบฟองสบู่นะครับ นะ หนึ่งกล่อง สองกล่อง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมนะครับ นะครับ อ่า นะครับ สิบกล่องนะครับสิบกล่อง นะฮะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนร้านของเรานะคะรับสินค้าแล้วฝากรีวิวน่ารักน่ารักบ้างนะครับโอเค แหมแต่ ก็นะครับ มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะว่าจะใช้อยู่ นะครับ อืม แกะนะ โอ้ยแกะนะนี่ นะครับดูขนาดสบู่ก่อนนะครับว่า นะ ก็ประมาณฝ่ามือนะครับแล้วก็แกะดูกัน นะทีแรกสั่งนึกว่าเป็นกาแฟนะครับ สบู่กาแฟนะครับ อืม หอมเหมือนช็อกโกแลตเลย นะ เขาบอกว่า ใส่แล้วผิวจะกระจ่างใสนะครับ อันนี้ผมก็ นะครับจะเอา โอเคนะครับ นะฮะว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองกันนะครับนะครับ โอเค แล้วก็ไปตรวจพลอยกันต่อนะครับ นะโอเคนะครับ ทั้งหมดสิบนะครับนะครับทีนี้เราก็มาของจริงกันบ้างนะครับเราก็มาดูเลยนะครับ ส่งอะไรมานะ ปึ๊บ โอเคนะครับ ใส่กล่องให้อย่างดีเลยนะครับ โอเค นะครับอ๋อ นะอ๋อขอบคุณมากครับที่ช่วยส่งค่าดูมาให้ นะครับ อ่ะ นะครับ ต้องค่าตรวจมาให้ นะครับสำหรับหนึ่งก้อนก็อยู่ที่ราคานี้ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอเค แล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ ครับ เปิดเครื่องเลยนะครับนะ โอเคนะครับ อืม ก็มาตรวจกันเลยนะครับ โอ้โหเจียแล้วนะไม่ได้เจียนะฮะลองมาดูกัน นะครับ ขึ้นมาเป็นคอร์สนะครับ ตัวนี้ นะครับ ขึ้นมาเป็นคอร์สนะครับ เห็นไหม นะครับขึ้นมาตอนนี้ก็ขึ้นมาหยกเจไดนะครับอันนี้ผมกดให้เต็มที่เลยนะ นะครับจะขึ้นสปรีนิวเลย นะครับ นะเต็มที่เลยนะครับ นะ อืมเก็บยากนิดนึงเนี่ยเนาะ ครับ นี่นะ นะครับ ได้แค่ ขึ้นมาแค่ เฮอร์ Herkimer นะครับ Herkimer นะครับหรือเรียก ติดปากก็เฮอริเมอร์นะครับ Herkimer Herkimer นะครับ เนี่ยครับขึ้นมาตรงหยกเจได นะครับเพราะเป็นดูนะเป็นเนื้อคอร์สนะครับ นะฮะ ครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นะ อ่ะเดี๋ยวผมก็มาใช้เครื่องนี้ตรวจเจ้านี้ตรวจอีกทีนะ เพื่อความชัวร์อ่าผมตั้งไว้ศูนย์นะครับนี่นะ นะ เต็มที่นะครับได้สี่ห้านะครับนะได้ ได้ห้า นะครับ ใช้จี้นะครับไม่ต้องกดแรงนะครับเอาเป็นเอาตายยังไงก็ มันไม่ขึ้นถ้าขึ้นมันขึ้นเลยนะครับตัวนี้ นะยังอยู่พวกคอร์ส พวกคอร์สอยู่เลยนะครับเพราะมันยังไม่ขึ้นหกขึ้นเจ็ดนะครับขึ้นสาม นะครับโดยทั่วไปถ้าจิ้มคอร์สนะครับจิ้มนะครับขึ้นสาม สามบ้างสี่บ้างห้าบ้างหกบ้าง นะครับมันจะเป็นพวกคอร์สพวก อ่า เคอริเมอร์นะครับเนื้อพวกนี้เหมือนเนื้อหยกครับ ก็จะเป็นอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นะฮะ นะครับก็ โอเคนะครับก็บทสรุปนะครับก็คือ เคอริเมอร์นะครับเคอริเมอร์ผสมคอร์สนะครับเนื้อคอร์สอยู่นะครับ นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับพี่สุขใจนะครับที่ส่ง ก้อนนี้มาตรวจนะครับ สรุปแล้วก็คือเคอริเมอร์นะครับ เอาไปตรวจที่ไหนก็จะเป็นเคอริเมอร์นะครับ ครับเต็มที่ก็คือ สปีให้สูงสุดคือมันขึ้น spinel นิดๆนะแต่ว่ามันก็ไม่ถึง ไม่ถึง spinel นะครับ นะก็ไปเจียได้นะไปเจียได้แต่ไม่ใช่เพชรนะครับไม่ใช่เพชรนะครับไม่ใช่เพชรไม่ได้ไม่ได้หลอกลวงก็ตรวจตามเครื่องนะครับถึงไป cer ไปที่ไหนก็ได้คำตอบเดียวกันนะครับนะคำตอบเดียวกันหรือไปลอง cer ดูก็ได้นะครับถ้าไม่เชื่อผมนะครับ ก็จะเพิ่ม <laughs> นะผมผมว่าของผมก็ นะประหยัดสุดแล้วก็ถ้า ไม่เชื่อก็ลองร้านอื่นได้นะครับก็ให้ไปพิสูจน์เพื่อความเชื่อใจนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเชื่อมั่นในตัวน้องก็ขอบพระคุณมากครับจะได้ไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตังค์นะครับนะ ถ้าเป็นเพชรนี่ไป cer ครั้งเดียวตรวจครั้งเดียวนะเสียตังค์ครั้งเดียวไปเลยนะครับไม่ต้องเสียยิบย่อยนะครับนะแต่ถ้าไม่ใช่ครับ ซ้อมไปก่อนนะครับ ดูว่าเป็นไฟหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยว ทิ้งท้ายรีวิวนะครับสบู่นะครับสบู่ นะว่าจะใช้ดีนะครับใช้ดีก็บอกต่อนะครับเดี๋ยวผมก็จะบอกต่อให้ว่าใช้ดีไหมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูผู้ชายอาบน้ำกันเลย ครับผมก็ได้อาบน้ำแล้วครับก็รู้สึกถึงความสะอาดแล้วก็ ความมั่นใจนะครับนะแล้วก็พร้อมที่จะไป ทำคลิปวิดีโอ ช่อง สารแนซอกแซก Channel อีกแล้วนะครับป่ะ อาบน้ำแล้วรู้สึกสดชื่นเป็นไงครับดูผิวครับ นะรู้สึกว่าสะอาดนะครับเดี๋ยวเราไปใช้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยมารายงานต่อเนาะ โอเค อืม ครับก็ได้อาบน้ำสดชื่นสบายใจครับดูผู้ชายอาบน้ำนะครับ <laughs> นะกับสบู่นะครับนาทากาแฟ นะครับนาทากาแฟก็พอได้อาบแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นนะครับหอมมีกลิ่นหอมของสมุนไพรสบู่เนี่ยครับนะแล้ว แหมหอมนะครับมันหอมอยู่เลยนะครับ ก็ นะหอมก็หอมเหมือนสบู่ทั่วทั่วไปนะครับความสะอาดก็มันมีอุปกรณ์ช่วยในการถูนะครับผมเป็นคนที่ ใช้สบู่แล้วก็ ถูแล้วก็มันลื่นนะครับไม่คือขี้ไคลไม่ค่อยออกต้อง นะครับก็ต้องมีพวกสบู่พวกอะไรเนี้ยเข้ามาด้วยพอตัวนี้ผมผมใช้ตัวนี้แล้วครับพอรู้สึกว่าเออมันขัดขี้ไคลได้ออกง่ายนะครับลื่น ครับหมดปัญหาไปนะครับ ก็ขอบคุณมากที่มาให้ทดลองใช้แล้วก็ได้รีวิวนะครับนะสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับนะฮะ นะสำหรับหน้าทาสบู่นะครับ เบอร์โทรอะไรนะเดี๋ยวนะครับ นะครับ เบอร์โทรไม่มีนะครับนะแล้วก็ ถ้าเกิดใครอยากได้สบู่ก็ add เข้ามาที่ไลน์นี่ละกันนะครับ add มาที่ไลน์หรือว่าใน Facebook ละกันติดต่อ ผ่านทางช่องทางผมนะครับนะครับขอไปเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับราคาไม่ใช่สี่สิบห้าบาทครับสี่สิบสี่บาทนะครับสี่สิบสี่บาทในกล่องนี้สี่สิบสี่บาทเท่านั้นนะครับนะครับก็ ไม่เป็นไรเนาะก็ก็ขออภัยถ้าพูดผิดพลาดไปนะครับในเรื่องราคานะครับก็เดี๋ยวผมก็จะติดต่อให้นะครับเบอร์โทรไปสั่งซื้อได้เลยนะครับนะครับก็ผมก็ สั่งมานะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับนิดนึงนะครับ โอเค bye bye อาบน้ำเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนอนแล้วครับ